วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม 2564 มี 2 เจ้าภาพ 1. ทำบุญวันเกิด 2. ทำบุญครบ 100 วัน นางสาวกัลยา พวงภาคีศิริ แม่ครัวเอื้อมพรทำอาหารค่ะ ท่านพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง กำลังลงรายชื่อเจ้าภาพเลี้ยงพระเพลช่วงโควิด -19 วันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2564 รองยุทธพล องอาจ อิทธิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เนื่องด้วยวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านได้มาทำบุญถวายสังฆทาน ปัจจัยทำบุญถวายเจ้าวาด ท่านก็นำมาทำบุญเลี้ยงพระ ช่วงโควิด -19 อีกต่อหนึ่ง เรียกว่าบุญต่อบุญ ลงรายชื่อเสร็จท่านคงโทรไปบอกขออนุญาต และบอกท่านว่าได้ลงชื่อท่านเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระเพลในช่วงโควิด -19 ในวันที่ 9 สิงหาคม ถ้าเกิดท่านพอมีเวลาหรือว่างก็เรียนเชิญ มาร่วมบุญค่ะ วันนี้อาหารในครัว ครอบครัวนางสาวกัลยาพวงภาคีศิริ เริ่มมากันแล้วนะคะ เมนูอาหารวันนี้ มี 3 อย่างนะคะ มีต้มส้มระกำกระดูกอ่อน
แม่ครัวเอื้อมพรนะคะ บอกว่ามีกระดูกอ่อนต้มข่าค่ะละกำด้วยนะคะ ใส่ละกำด้วยนี่ค่ะ เจ้าภาพในวันนี้นะคะ
ไข่เจียวปู
เดี๋ยวเราไปถ่ายไข่เจียวปูนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวปูเจ้าภาพวันนี้นะคะ นี่แม่ครัวเอื้อมพรนี่คือแม่ครัวที่เทศกาลกินเจ10 วันของที่วัดป่าประดู่ค่ะ แล้วก็
แกงเผ็ดหมู
แกงเผ็ดหมูค่ะ ใส่อะไรนะ
ยังไม่ได้ใส่มะ
ก็
แกงเผ็ดหมู
แกงเผ็ดหมูค่ะ ใส่อะไรนะ
ยังไม่ได้ใส่มะเขือจ้ะ
อ๋อ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือค่ะ
ส่วนเจ้าภาพน้ำก็เป็นพี่นงพี่จ๋าบำเพ็ญบุญนะคะ เมื่อวานเลี้ยงชามะนาวค่ะ ส่วนวันนี้ทำโอเลี้ยงโบราณ เลี้ยงช่วงเพลค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกเจ้าภาพนะคะ สาธุสาธุค่ะ
โอ้เมื่อวานชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว นี่ให้จิ๋ม1 ขวด สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ
แข็งด้วยไหมเดี๋ยวเอาน้ำแข็งให้
นี่จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมีความเข้มข้นเห็นไหม
พี่จ๋านี่เอาเลี้ยงอะไรเอาเลี้ยงโบราณเหรอ
หรือโบราณค่ะ
อ๋อ
ดูคนทำก็รู้ว่าโบราณไม่โบราณ
ดูคนทำก็รู้ค่ะว่าโบราณไหม
โอ้ และนี่ก็คือโอเลี้ยงนะคะของเจ้าภาพพี่จ๋าบำเพ็ญบุญค่ะในวันพระนี้นะคะช่วงเพลค่ะ
สวดน้ำทิศส่วนบุญกุศลยะถาวา วิวันจันตุสัพพะโร โก วินาศตุมันเตภวัตวัน โย สุขิเต ขายุโกภวะอภิวันตนาสิ ริสเน วุตาปจายโนจัตตารโอธรรมวาตันติอายุวันโนสุขัง อา ลังจันทานัสวะอุปกาปฏิโสยาติธรรมโม นิทานสิโตเปตานะปุ จาจักตาอุลาลาภลัญจะเพียงกุณมันโน นางตมเห ปุญญังภสุตังอนาปการเตียนจยันเสียนทิทานังลาภัง สักยังสุขังวลังสิริอายุจวันโนจะโพ กังวุน จยันสวานสัตวันสาจะอายุจะเทียวเสติภวันตุเต ธัมมังสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ติภ วันตุเต
โยกราบพระรัตนตรัย
ขอความดีเป็นบรรดาญาติโยมทุกท่านเถิดนิมนต์ออกรับ ประเคน และรับบิณฑบาตโดยพร้อมกันวันนี้ครอบครัว พวงภาคีศิริ ได้มาทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลนิมนต์พระสงฆ์ วันนี้พระสงฆ์ก็สวดนะโยมสวดไม่ได้เสกวันนี้ฟังชัดเจน เมื่อเช้าจะบอกแล้วว่านิมนต์สวดกับนิมนต์เสกเสกนี่ก็คือ ต้องไปตั้งอธิษฐานจิตสวดก็ต้องใช้เสียง วันนี้รู้สึกว่าพร้อมเพรียงกันดี เขาคิดวันนี้เป็นวันแรกที่จะเริ่มต้น ถ้ารูปไหนไปเสกก็จะให้ไปเสกเดี๋ยวก็นิมนต์ไปปลุกเสก วัตถุมงคลก็จะได้นิมนต์ไป ตั้งใจไว้แล้ว การไปสวดเนี่ยมันต้องเต็มที่โยมก็นิมนต์ไปสวด แต่พระนิมนต์ไปเสกไปสวดมันก็ผิดอีกแล้วมันไม่ตรงได้ด้วยนะมีขนมวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมวัฒนาเซ่งสมหวังด้วย เมื่อสักครู่นี้นำขนมมาถวายมีข้าวมา แล้วก็ วันทำบุญวันเกิดพระออกไปรับบิณฑบาตไปบิณฑบาตโยมก็ถวายปัจจัยมา 3,000 บาท เมื่อเช้านี้ ก็ได้นำข้าวมาถวาย มีขนมเค้กมาด้วย แล้วก็ถวายปัจจัยมาอีก 1,000 บาทบอกว่าโยมถวายมาแล้วนี่ 3,000 บาทเขาบอกไม่เป็นไร เอาไว้ที่โรงครัว เดี๋ยวอาตมาก็จัดลงวันอีกวันใดวันหนึ่งของโยม วัฒนา สิ่งสมหวัง โยมถวายมา 3,000 เมื่อสักครู่อีก 1,000 เดี๋ยวแบ่งเป็น2 วัน วันนี้สัก1 วัน อีก1 วันวันนี้ก็ครอบครัว พวงภาคีศิริ ก็ได้ให้คุณเอื้อมพร วันนี้ให้เอื้อมพรมาทำ ถือว่าไม่ครัวเอกเลยนะโยมนะ ทำอาหารเจมา8 ปีปีที่9งด โควิดมันมา เลยให้โยมได้อดทานเจกัน พอดีปีนี้เลยไม่ต้องจ่ายไป1 ล้านกว่าบาท ปีที่แล้ว ไอ้จ่ายแล้วมันมีจ่ายอยู่อะโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกัน โยมเจ้าภาพเชิญเลยตอนนี้เดี๋ยวเจ้าภาพพอพระเสร็จวันนี้ปั๊บโยมทานข้าวเลย จะมากจะน้อยไม่ใช่เรื่องสำคัญโยมต่อเลย2 แถว เจ้าภาพเชิญโยมเข้าเลยโยมเข้าเลย แล้วเดี๋ยวก็2 แถวโยม2 แถว โยมมีน้ำนะมีกาแฟมีโอเลี้ยงมีหลายอย่างเลยนะโยมมีชามะนาวด้วย เอานะโยมก็ทานกันไปเนาะโมทนาสาธุ ส่วนที่โยมถวายปัจจัยมาอีก1 ซองนั้นก็บำรุงพระอารามเนาะ ครอบครัวพวงภาคีศิริ อันนี้เดี๋ยวก็บำรุงข้าวพระอารามไป แม่ข้าวไฟยังไม่ลดยังไงจำปาจงสงสัยหรือว่าไม่ได้ไปไหนกัน อยู่กับที่ 79,000 เดือนนี้ ค่าน้ำประปาอีกที่สวนศรีเมือง900 กว่าบาทอีกหม้อหนึ่ง 3,000 กว่า นี่